สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่องเซียนหลิมไปกันต่อ คลิปนี้จะนำเสนอหน่วยล่างแบบคู่คี่ดูดีมีสไตล์ ลงได้ต้องเข้าเท่านั้นนะจ๊ะเอา พิจารณาเอาท่านผู้ชมวางแนวทางอีกครั้งหนึ่งหลังจากเงียบไปนิดนึง วันสองวัน คลิปนี้จะนำเสนอ สูตรหน่วยล่างแบบคู่คี่ เดิมที่เป็นชุดเก่าท่านผู้ชม ที่มัน ที่ผมใส่ คำนวณมานั่นแหละ แต่มันจะมีของมันมันหลุดผมเลยปรับเปลี่ยนอีกนิดนึง เดิมที่จะบ่มีบวกหาผู้ชม จะนำ มาเป็นตัวคำตอบได้เลย นี่พอมันหลุดปุ๊บผมเลย เอาส่วนกลับเอาชุดตัวแทนมันมาคิด มามาเป็นคำตอบเอามาดูกันคุณผู้ชมจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า วิธีคิดวิธีคำนวณตามที่ผมขีดไปนี้แล้วท่านผู้ชมเห็นหรือไม่ใช่หรือเปล่า ขยายอีกนิดอย่าคิดว่า คนอื่นจะเห็น ตามนี้นะครับท่านผู้ชม แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ห้าบวกหกเป็นสิบหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ ได้ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าได้ห้า บวกกับแปด บวกแปดบวกสองบวกศูนย์บวกห้า และบวกห้าคงที่อีกครั้งหนึ่ง แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ ได้ห้า คำตอบของมันคือเลขห้าคือคี่ จำนวนคี่ มาดูผลรางวัลที่ออกหน่วย คือเลขหนึ่งเข้าวิน ไปกันที่ รอบถัดมา ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สี่บวกหกได้สิบ เก้าบวกหกสิบห้า บวกเก้า บวกหนึ่งบวกเก้า บวกหกแล้วก็บวกห้าคงที่ สี่ ห้า สี่ศูนย์ คำตอบคือห้า ที่นั่นเอง ผลรางวัลหวยออกแปดเจ็ดท่านผู้ชมเข้าอีกครั้งหนึ่ง มาดูรอบถัดมา สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าสิบสอง สองบวกแปดได้สิบ เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด บวก สี่บวกแปดบวกหนึ่งบวกศูนย์ บวกสี่ บวกแปดบวก หนึ่งบวกศูนย์แล้วก็บวกห้าคงที่ แปดบวก จุดเจ็ดบวกสี่สิบหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ได้สิบ คำตอบคือห้านั่นเองผมที่อีกครั้งหนึ่ง มาดูผลรางวัล หน่วยล่าง เลข เจ็ดก็ขี้สิครับเข้าวินอีกครั้งหนึ่ง สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแปดบวกสี่สิบสอง สองบวกห้าได้เจ็ด บวกหก เอาหลุดเฟรมหรือเปล่า จานจานหลุดเฟรมหรือเปล่าบวกหกบวกสองบวกเก้าบวกเก้า บวกสองบวกเก้าบวกเก้าแล้วบวกห้า เจ็ดบวกหกสิบสาม สามบวกสองห้า ห้าบวกเก้าสิบสี่ สี่บวกเก้าสิบสาม สามบวกห้าเท่ากับแปด เปลี่ยนนะครับจำนวนคู่มาแล้วครับ มาดูผลรางวัลที่ออกหวยออกสองสองเข้าวินสิครับ หน่วยคือเลขคู่ ดูรอบถัดมาสี่บวกหกสิบ หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกห้าแปด แปดบวกสองได้สิบครับ บวกหก บวกเก้าบวกเจ็ด บวกห้า แล้วก็บวกห้าคงที่ ตัดตัด สิบห้า ห้าบวกเจ็ดสิบสองได้สอง ตัวนี้โชคดีนะครับหน่วยล่างตรงๆครับท่านผู้ชมคู่ เอาเข้าวินอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชม เอามาดูรอบที่ผ่านมาจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า ถ้าหลุดเฟรมก็ขออภัยนะครับท่านผู้ชมเจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกแปดสิบสี่ สี่บวกเก้าสิบสาม สามบวกห้าได้แปดสิจ้ะ บวกสี่บวกหกบวกสี่ บวกเก้า บวกห้าคงที่ แปดบวกสี่สิบสอง สองบวกหกแปด แปดบวกสี่สิบสอง สองบวกเก้าสิบหนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หกสิครับท่านผู้ชมเลขหกสิครับท่านผู้ชม คู่ที่ครับท่านผู้ชม สองวันหลังสุดมาตรงๆเลยนะท่านผู้ชม เห็นปะ สอง หวยออกห้าสอง ในหกหวยออกหนึ่งหก เอามาดู งวดประจำวันที่ สิบเจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มันติดปากหกสิบแปดแต่มันชม คลิปแรกก็ลงอ่ะลงวันที่ซะหน่อย สิบเจ็ด ศูนย์หนึ่ง หกเก้านะจานหกเก้าหกเก้า เอามาดูผลของการคำนวณจะได้ตัวไหนจะต้องตาต้องใจท่านผู้ชมหรือเปล่าแปดบวกสามสิบหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดแปดบวกเจ็ดสิบห้า ห้าบวกหกสิบหนึ่ง บวกกับ บวกกับหกท่านผู้ชม บวกเจ็ด แล้วก็บวกแปด บวกห้า แล้วก็บวกห้าคงที่ หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดสิบสี่สี่บวกแปดเป็นสิบสองสองบวกห้าเป็นเจ็ดเจ็ดบวกห้าได้เท่าไหร่ท่านผู้ชอบ เป็นสิบสอง จำนวนคู่นั่นเองนะผู้ชม หน่วยล่าง แบบคู่คี่ สูตรคำนวณของเซียนหลิม ได้สองจะมาตรงๆเลยหรือเปล่าท่านผู้ชม ก็ขอให้มา มาเหมือนเดิมก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้ เป๊ะ ตัวนี้เป๊ะ ก็ขออีกสักครั้งแบบเป๊ะๆจะไม่ได้เลยหรือไงท่านผู้ชม เอามารอผลกันเอา ชอบก็จัดขัดก็ถอยออกไม่ว่ากันไม่ว่ากันทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางในการคำนวณ มีคำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปท่านผู้ชม ซึ่งมาดู ในชุดใหญ่ไฟกระพริบ ถ้ามาดูจำนวนคู่ชม มีหกแล้วก็แปด จำนวนคู่พิจารณาเอาท่านผู้ชม อาจจะไม่ใช่สองอาจจะไม่ตรงเป๊ะๆแต่ที่แน่ๆคือคู่เท่านั้นท่านผู้ชมพิจารณาเอา อ่ะเวลาเบิดเบิดเวลา เอาไว้พอกันใหม่รอบหน้า อย่าลืมท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อเป็นกำลังใจกัน สวัสดีครับ